โอเคนะครับผมก็สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผม Plern Zone นะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม Poke Saga นะครับสำหรับคลิปในวันนี้เนี่ยผมก็จะมานะครับพูดถึงโปเกมอนอยู่ตัวหนึ่งที่จะต้องมีทุก ไอ ดี เลยนะครับอยู่เป็นตัวอะไรตามได้ในคลิปนี้เลยนะฮะก่อนจะเริ่มพี่ก็ฝากกดไลค์ตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับใครที่ตามเกมผ่านส่วนของเพลิ Poke Saga นะครับและอยู่ใต้คลิปท้ายคลิปและก็หน้าช่องนะครับแล้วก็สำหรับท่านใดที่อยากจะสนับสนุนช่องก็สามารถกดสมัครสมาชิกเข้ามาได้เลยที่หน้าช่องนะครับอีกช่องทางหนึ่งการกด Super Thanks คุณใต้คลิปต่างๆก็สามารถกดช่วยกันนะครับผมอ่ะก็นะครับสำหรับโปเกมอนของเราเนี่ยนะครับเราก็เล่นกันหลากหลายตัวมากเลยนะไม่ว่าจะเป็นทีมบิน ทีมยูโนวาทีมน้ำทีมพลังจิตทีมน้ำแข็งทีม fairy ทีมไฟนะครับเป็นทีมพวกยอดนิยมทั้งหลายนะครับซึ่งนะฮะในบรรดาทีมต่างๆที่ผมพูดถึงเนี่ยนะครับมันมีโปเกมอนอยู่หนึ่งตัวนะครับผมเคยเมื่อปี สองพันยี่สิบสามเนี่ยผมเคยทำคลิปแนะนำนะครับว่ามี สิบ อันดับโปเกมอนที่นะครับเทรนเนอร์หรือผู้เล่นใหม่เนี่ยจะต้องมีทุกติด ไอ ดี เลยแต่ผมทำไว้หนึ่งถึงอันดับสิบห้าเนาะแต่คราวนี้มันจะมีอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ทุกๆคนเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีมันเลยนะครับรู้สึกว่าไม่ว่าจะ ไอ ดี ไหนมันก็ต้องมีนะครับมันก็คือตัวนี้นะครับผมนี่ทำไมนะฮะทำไมถึงทุก ไอ ดี เนี่ยมันต้องมีโฮโอเนาะทำไมโฮโอคนถึงนิยมเล่นกันนะครับทำไมจะต้องไปสุ่มกาชากันทำไมจะต้องเอาเศษชิป สองพัน ไปได้โฮโอมาเล่นทำไมต้องมีโฮโอใน ไอ ดี นะครับนะครับเดี๋ยวเรามาดูข้อดีของมันกันนะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ข้อดีของโอก่อนละกันนะฮะอ่ะโอเคโฮโอเนี่ยนะครับเป็นโปเกมอนไฟบินนะฮะโฮโอเนี่ยนะครับข้อดีของมันก็คือมันสามารถเล่นในทีมไฟกับทีมบินก็ได้ซึ่งนะฮะการฟอร์มทีมไฟเนี่ยเป็นทีมที่ฟอร์มได้อย่างรวดเร็วเนื่องจากว่าการสุ่มกาชาการันตีเทพนะครับอ่าประมาณสิบกว่าตัวแรกนะครับมันจะออกเป็นกราดอนนะฮะเพราะว่ากราดอนเนี่ยเป็นหนึ่งในโปเกมอนอ่า buff ธาตุไฟนะครับผมซึ่งถ้าเกิดสมมติเราได้กราดอนมาเรามีโฮโอมีลิซดอนคือเล่นได้เลยเป็น full ทีมไฟแล้วซึ่งโฮโอเนี่ยสามารถเข้าทีมไฟได้อย่างรวดเร็วสามารถฟอร์มทีมไฟได้อย่างรวดเร็วก็ถือว่าเป็นตัวยอดนิยมนี่คือเหตุผลหลักเลยที่โฮโอนะครับนิยมเล่นใน ไอ ดี ต่างๆนะครับที่มีติดไว้อะไรประมาณนี้นะครับผมอันนี้คือข้อดีของมันเรื่องธาตุของมันนะครับผมข้อดีถัดไปของมันเนี่ยก็คือมันใช้ผ่านด่านได้ง่ายมากๆนะครับผม skill ของมันเนี่ยนะครับมีทั้ง damage ที่แรงนะครับมีทั้งติดเผาไหม้นะครับสามารถเล่น พี พี ก็ได้นะครับการเผาไหม้ของมันเนี่ยนะครับเกิดจากการที่เราล้าง skill ตรงนี้นะครับเดิมที skill ของมันอ่ะถามว่าแรงไหมก็แรงนะครับเห็นปะเห็นปะ skill ของมันก็ถือว่าแรงนะครับแต่เวลาเราทำการทำลาย skill เนี่ยมันจะมีพวก stack เผาไหม้เพิ่มเติมเข้ามารวมถึงนะครับ จุดเด่นนะครับของโฮโอเลยก็คือ skill นี้ครับ Safe Safeguard นะฮะ skill Safeguard นะครับแน่นอนครับ สิ่งหนึ่งที่นะครับเป็นจุดเด่นอีกจุดหนึ่งของโฮโอก็คือ skill Safeguard นะครับที่จะมีการเพิ่มนะครับ buff ในส่วนของพลังโจมตีไม่ว่าจะเป็นสายกายภาพหรือสายเวทนะครับถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนอกจากนี้นะครับเขาก็จะเปิดนะครับ buff อมตะหมู่ด้วยนะครับไม่มีโปเกมอนตัวไหนในเกมนี้นะครับที่มี buff อมตะหมู่นะฮะมีแค่ตัวนี้เท่านั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยถือว่าเป็นโปเกมอน support กึ่ง damage ที่โหดมากๆนะครับผมทำให้ทีมอมตะนะครับเวลาเราเอามาเล่นในทีมเนี่ยนะครับเราก็เปิด buff ก่อนเลยนะฮะแน่นอนครับเราไม่ตายใน turn แรกแน่ๆนะครับแถมเพื่อนในทีมนะครับยังได้พลังโจมตีถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่ะนี่คือจุดเด่นจากเรื่อง skill ของมันนะครับแล้วก็มีเรื่องธาตุของมันถูกไหมฮะใช้ผ่านด่านได้ดีมากๆแล้วก็ พี พี ได้โคตรโกงนะฮะแล้วก็มี stack เผาไหม้นะฮะถือว่าเป็น skill ที่ all round มากๆนะครับผมถือว่าดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูความแตกต่างตอนมันเป็น master มันก็จะเก่งขึ้นอีกนะครับผมตรงนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูเรื่อง skill อีกสักหน่อยนึงนะครับ skill Safeguard นะครับเวลาเป็นร่าง master เนี่ยสิ่งที่เพิ่มเติมเข้ามาคือมันจะลดความเสียหายนะครับที่ได้รับเนี่ยสอง turn แรกอะลงไปเหลือครึ่งหนึ่งเลยนะครับผม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะนอกจากนี้นะครับเวลามันเป็นร่าง Dynamax นะฮะมันจะเพิ่มจากสองเป็นสาม turn ซึ่งนะฮะการที่ทำให้ตัวเองเนี่ยลด damage ลงครึ่งหนึ่งนะฮะถือถือว่าโกงแล้วนะครับสอง turn ก็ถือว่าโกงแล้วนะแต่ว่าพอมันเป็นร่าง Dynamax เนี่ยมันสูงถึงสาม turn นะฮะซึ่งไม่มีตัวไหนในเกมที่เป็นแบบนี้นะครับตัวนี้คือพิเศษที่สุดนะฮะเรื่องโดน damage แบบว่าคือทั้งทีมอ่ะโดนครึ่งเดียวอ่ะแต่อยู่ได้ถึงสาม turn อ่ะเออตอนเป็น Dynamax นะตอน master อยู่ได้สอง turn ถือว่าโอ้โหถึกขึ้นเยอะนะครับผมตรงนี้นะแล้วก็รวมไปถึงอ่าเกี่ยวกับเรื่องคุณสมบัติต่างๆนะครับพวกคุณสมบัติต่างๆผมพาไปดูมันจะมีเรื่องคุณสมบัติที่มันเป็นคุณสมบัติเฉพาะนะครับอ่ะเดี๋ยวผมให้ดูตัวนี้นะครับโฮโออยู่ไหนเอ่ยนี่ให้ดูคุณสมบัติเนาะมันอยู่คุณสมบัติที่สี่หรือโปรฝันตรงนี้นะครับนี่ครับมันจะเป็น skill เฉพาะของมันนะครับ Dance of Phoenix X นะฮะเมื่อตนเองนะครับเริ่มโจมตีแต่ละ turn นะครับจะทำการเพิ่ม speed สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม damage skill ทั้งทีมนะทั้งทีมนะครับผมแล้วก็ผลชนะธาตุนะครับที่เราโดนเนี่ยนะครับจะลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ สองรอบนะฮะนี่คือคุณสมบัติพิเศษที่ได้ทั้งทีมอีกนะครับผมนอกเหนือจาก Safeguard ก็จะมีตรงนี้อีกนะครับที่เป็น passive skill ทั้งทีมนะเน้นย้ำนะครับว่าทั้งทีมนะอ่านให้ดีนะครับแล้วก็จุดเด่นเรื่อง skill นะครับนอกจาก skill passive คุณสมบัติ skill Safeguard ที่ผมพูดไปเมื่อกี้เนี่ยนะครับมันจะมีพวก skill ที่มันจะเขียนว่านะครับสร้างความเสียหายนะครับเป็น harvest นะครับคำว่า harvest ตรงนี้เนี่ยมันคือการที่โจมตีแบบไม่สนพลังป้องกันเป็น damage เหมือนคล้ายๆ true damage อะนะครับผมถือว่าโหดมากๆนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยคือแบบว่าต่อให้ตัวฝั่งตรงข้ามแม่งจะเลือดเยอะหรือถึกก็ตามอ่ะคือโดน skill พวกนี้ไปคือแบบว่าค่อนข้างโกงเลยทีเดียวแรงมากๆนะครับ นอกจากนี้นะครับตัวโฮโอเนี่ยนะครับสามารถเล่นได้ทุกทีมเลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเป็นทีมบินหรือเป็นทีมไฟนะครับผมอยู่ทีมไหนก็ได้นะครับ เล่นได้ตั้งแต่ต้นเกมยัน late game นะครับ เล่นได้ตั้งแต่ยันตัวธรรมดา Flat Master Dynamax เล่นได้หมดนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสุดยอดของโปเกมอนที่ยอดนิยมในการเอามาเล่นใน ไอ ดี ต่างๆ ต้องมีติด ไอ ดี ไว้เนี่ยคือโฮโอแน่นอนนะครับ คือ การที่มันสามารถเล่นได้กับทุกทีมเนี่ยคือเป็นอะไรที่สุดยอดพิเศษที่สุดแล้วนะครับผม ไม่ว่าคุณจะเอามันมาเล่นต้นเกม คุณก็ผ่านด่านได้ดี คุณเล่น late game damage คุณก็หนักเพื่อนในทีมคุณก็ถึกนะครับผม อ่ะรวมไปถึงอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ผมจะให้ดูมันจะเป็น skill ตรงนี้นะครับ คือตั้งแต่พูดมาเนี่ยยังไม่มีจุดด้อยเลยนะครับ เนี่ยมันจะคือ skill นี้ครับ After Glow นะครับ ผมแนะนำนะครับให้ทำลาย skill ให้ติด After Glow ให้ได้นะครับ เมื่อจบแต่ละ turn โฮโอจะฟื้นฟูเลือด สิบเปอร์เซ็นต์จากค่าสูงสุดนะครับผม แล้วก็ได้โจมตีต่อเนื่องอีกหนึ่งครั้งนะครับ นอกจากนี้นะครับก็จะมีในส่วนของนะครับโฮโอเนี่ยจะได้รับผล Body Ace นะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็คือโดน damage เบาลงครึ่งหนึ่งถึงสอง turn นะครับ นอกจากนี้ครับจุดเด่นของ skill After Glow เนี่ย skill passive ตัวเนี้ยที่เราทำลาย skill ได้เนี่ยก็คือหลังจากโฮโอตายแล้วเนี่ยจะฟื้นฟูก็คือชุบชีวิตตัวเองได้หนึ่ง turn แล้วก็จะมีเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้คือโกงมากๆนะครับ ตายแล้วฟื้นคืนชีพนั่นเอง มีแค่ตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นที่ทำได้นะครับผม อ่ะโอเค เท่าที่พูดมาเนี่ยคือมีจุดดีข้อดีคือเป็นสิบ สิบข้อนะครับ ยังไม่เห็นข้อเสียเลยนะครับผม แล้วก็เป็นตัวหนึ่งที่ ผมก็เอามาใช้กับทุก ไอ ดี เหมือนกันนะครับ ไม่ว่าผมจะเล่น ไอ ดี เซิร์ฟไหนก็ตาม จะต้องมีโฮโอครับ ซึ่ง เจ็ดแปดเก้า เดี๋ยวผมก็จะเอามันเข้าทีมอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมมีแผนการเล่นที่จะต้องใช้โฮโอในการผ่านด่าน ในการ พี พี หรือทำทีมต่างๆด้วยนะครับผม อ่ะโอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับเป็นโปเกมอนยอดนิยมนะครับที่ต้องมีติด ไอ ดี ไว้นะครับ นั่นก็คือโฮโอนั่นเองนะครับผม โอเค ก่อนจะจากกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆใหม่คลิปหน้านะครับผม See you again.